จดไว้เลยนะครับว่าจ่อเบรกแนวต้านเป็นหัวใจของสาย เดย์เทรด จำไว้ก่อนนะ หุ้นที่จะราคาแพงขึ้นสูงขึ้น ต้องจ่อเบรกและทะลุเบรกขึ้นไป ก็คือ breakout ดังนั้นหุ้นพวกนี้สาย เดย์เทรด จะคัดมาเล่น ไม่ว่าคัดหุ้นเพื่อนำมาเฝ้าหรือเข้าเล่น จังหวะเล่นเขายิงทะลุแนวต้านเราต้องเข้าให้ทันดังนั้นการกองหุ้นสำหรับ เดย์เทรด คือกองหุ้นที่เขากำลังจะเล่นนะหุ้นที่เขาจะเล่นส่วนใหญ่นะครับจะลุ้นจ่อเบรกแนวต้านเพื่อทำ breakout หรือทะลุเป็น high ใหม่หรือ all time high ใหม่ ดังนั้นคติของสาย เดย์เทรด จึงมีหลักคิดของทุกคนสาย เดย์เทรด ว่าถึงจะซื้อแพงแต่ลุ้นขายแพงกว่าเป็น เดย์เทรด ถ้ามั่นใจ volume ได้ข่าวได้อะไรได้นะครับเข้าห่อวันนี้เพื่อลุ้นเขายิงพรุ่งนี้ก็ได้ อันนี้เราเรียกว่าห่อข้ามวันเข้าใจไหมหรือมาดักเล่นวันนี้ก็ได้เนอะไหมครับที่มันจ่อแล้วว่าเขาจะยิงไหมเราเข้าในจังหวะที่ volume มันเข้าเจ้ากำลังจะยกให้ได้แล้วชิงขายให้ได้นี่แหละหัวใจการเล่น เดย์เทรด การหาจ่อเบรกแนวต้านฟังไว้ก่อนนะมันแปลว่าอะไรถ้าทรงกราฟมันเขียวย้ำหรือย้ำยิงแท่งเขียวแล้วมาจ่อเบรกถ้าเราเข้าทันตั้งแต่ตรงนี้เราเรียกว่าห่อไว้ก็ได้เพราะรอลุ้นพรุ่งนี้ว่าเขาจะยิงไหมหรือพรุ่งนี้ตอนเปิดตลาดมาแล้วก็ดูสัญญาณ volume เข้าเจ้าก็จะยกไหมถอน offer หรือยังเข้าให้ทันเข้าใจไหมแล้วสุดท้ายเป็นไงบ้างเข้าต้นแท่งเขียวที่เขาจะทำแล้วฟังไว้ก่อนนะครับการหาหุ้นจ่อเบรกแนวต้านไม่ได้ทำให้ใครขาดทุนเพราะเราเล่นตามจังหวะที่เขาเล่นคัดหุ้นมาแล้วจ่อเบรกแต่เขาไม่เล่นเราก็ไม่ขาดทุนนะเพราะกฎของ เดย์เทรด เข้าเล่นในจังหวะที่เขาเล่นคือตามกลิ่นเงินแสดงว่าการคัดหุ้นใน เดย์เทรด จริงๆแล้วก็คือเล่นในจังหวะที่เขาเข้าเล่นเราตามกลิ่นเงินต่อไปจ่อเบรกแนวรับก็คืออะไรไหมครับที่ราคาหุ้นกำลังจะขาขึ้นแต่หุ้นมันขึ้นไปด้วยฟันปลาเข้าใจไหมครับนะไอ้ฟันปลาตรงนี้ที่มันย่อลงมาตรงนี้เราเรียกว่าแนวรับอะไรเป็นสัญลักษณ์ของแนวรับเพราะแนวรับของหุ้นขาขึ้นมันแปลว่าขึ้นแล้วย่อพร้อมจะขึ้นไปใหม่เข้าใจยังดังนั้นนะครับจ่อเบรกแนวรับนะครับเป็นรูปแบบของการเล่นรอบสั้นกลางๆอย่าง เดย์เทรด เมื่อกี้จ่อเบรกแนวต้านเป็นรอบสั้นๆแต่จ่อเบรกแนวรับตรงนี้นะครับมันเป็นรอบสั้นถึงรอบกลางก็ตีไปเป็น รันเทรน กึ่ง เดย์เทรด เป็น รันเทรน เข้าใจไหมอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ได้หรือเดือนนี้เดือนหน้าก็ได้เพราะอะไรราคาหุ้นเป็นทรงกราฟขาขึ้นแต่เวลาขึ้นมันเป็นฟันปลามันย่อลงมาแล้วมันจะมีแนวรับสำคัญเราจะสอนเมื่อเห็นแนวรับสำคัญเขียวเบรกเขียวย้ำนึกออกไหมครับมีแนวรับสำคัญแล้วมี volume ชัดเจนนะครับว่ามันจะกลับตัวเด้งไปกลับใหม่นึกออกไหมครับเด้งขึ้นไปเพื่อจ่อเบรกเห็นไหมก็เป็นจ่อเบรกแนวต้านแสดงว่าหุ้นทุกครั้งจะขึ้นไปจ่อเบรกแนวต้านได้ต้องเด้งมาจากแนวรับก่อนแสดงว่าจ่อเบรกแนวรับราคาย่อลงมาเพื่อยืนแล้วก็เด้งกลับเด้งกลับไปจ่อเบรกแนวอะไรแนวต้านแสดงว่าจ่อเบรกแนวรับเป็นฐานเนาะนะครับของหุ้นที่ลงมาแล้วเด้งกลับไปจ่อเบรกแนวต้านเพื่อลุ้นทะลุ เมื่อยิงทะลุขึ้นไปปุ๊บนะหุ้นก็จะย่อออกมาใหม่นึกออกไหมครับย่อลงมาแล้วก็ต้องอ่านแนวรับอีกว่าเป็นจ่อเบรกแนวรับพูดง่ายๆเขียวเบรกเขียวย้ำขึ้นมาแล้วก็จะกลับตัวกลับตัวไปจ่อเบรกแนวต้านใหม่แสดงว่าทุกครั้งที่มีจ่อเบรกแนวต้านหุ้นจะย่อลงมายืนที่เบรกแนวรับดังนั้นไอ้เบรกแนวรับนี้กว่าจะทำราคาขึ้นไปจ่อเบรกมันใช้เวลาหลายวันหรือเป็นอาทิตย์หรือหลายอาทิตย์เข้าใจไหมมันก็ทำให้เราเห็นว่าอะไรเราสามารถเข้าเป็นรอบสั้นหรือรอบกลางก็ได้ถืออาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้เพื่อดูทรงวันขึ้นไปอะไรไปจ่อเบรกเห็นไหมจ่อเบรกมันเป็นเวลาสั้นๆแค่วันนี้พรุ่งนี้หรือไม่เกินอาทิตย์นี้เล่นกับมันให้จบแต่จ่อเบรกแนวรับนะครับมันอาจจะใช้เวลาอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับกว่าจะขึ้นไปกว่าทรงกราฟที่ลงมายืนได้แล้วเด้งกลับขึ้นไปแสดงว่าจ่อเบรกแนวรับและแนวต้านเป็นรูปแบบผสมผสานที่ซ่อนอยู่ถ้ามันลงมาเบรกแนวรับเข้าใจไหมแล้วกำลังเด้งกลับเข้าใจไหมไอ้อย่างเงี้ยถือเป็นรอบสั้นเนาะไหมครับกึ่งรันเทนก็คือกึ่งรอบกลางเพื่อรอมันไปจ่อเบรกแต่ไอ้จ่อเบรกตรงเนี้ยรอขึ้นอันเนี้ยเราเรียกว่าเล่น day แสดงว่าหุ้นทุกตัวที่จะจ่อเบรกแนวต้านจ่อเบรกแนวต้านต้องเด้งมาจากเบรกแนวรับแล้วส่งขึ้นมาจ่อเบรกเข้าใจตรงนี้ไหมนี่